คันที่สี่ คันติดสี่ตัวเลยนะครับผม นี่ครับ น้ำพริกจี้กุ่งคนเหนือชอบ เนี่ยครับผมจิ้งหรีด สวัสดีครับทุกท่าน นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการดักจิ้งหรีดนะครับมีหลายๆท่านถามผมเยอะเลย ว่าวิธีทำมันทำยังไงนะครับวิธีทำเนี่ยผมลงไว้ในเพจแล้วนะครับคือผมทำคลิปไว้ ฉบับเต็มเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวดูคลิปนี้ก็ได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อฝานี้มาปิดก็ได้นะครับแต่ต้องเจาะรูนะถ้าใครมีนะ คือต้องเจาะรูนะครับ ให้มันมีอากาศสักรูหนึ่งหรือว่าสองรูก็ได้นะครับผม เห็นไหมมันจะมีแววรูอยู่เห็นไหมครับ อากาศเข้าพออากาศเข้าเนี่ยจิ้งหรีดมันกลัวน้ำเข้านะครับผมเข้ารูมันจะต้องมาอุดนะฮะ แล้วก็ต้องรูจิ้งหรีด บางทีเนี่ยตามเนี่ยอย่างสวนน้องสาวนะ บางทีมันอยู่กับกกอย่างว่าน่ะ ก็มีรอยคนขูดบานเลยนะครับแล้วรากพวกผลไม้นะมันแย่บางทีภาคพืชผักอะไรอย่างเงี้ยเนาะพูดถึงนะครับอันนี้ ก็เล่าจากเรื่องจริงนะครับ ว่ามันขูดรากเวลาเราขูดเหมือนกัน ขูดจิ้งหรีดเนี่ยมันก็ไปโดนรากไม้นะครับ ลวด เนี่ยครับดัดเป็นตัวยูนะครับเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ แล้วก็กิ๊บไฟฟ้า หรือใครใช้จะใช้ปีเนียมก็ได้นะครับผมตัดแล้วก็มาพับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะดิ้นได้เห็นไหม แต่เวลามันอยู่อย่างเงี้ยต้องดักอย่างนี้นะมันจะมีปิ่นอยู่เห็นไหมครับ มันจะมีปิ่นอยู่ แล้วเอาตรงเนี้ยนะแหย่เข้าไปนะครับตัวฝาปิดนะมันปิดอยู่แล้วนะครับเราต้องปิดไว้เนาะเวลามันติดเราก็จะเอาออกง่ายๆนะครับมีวิธีทำอยู่ในเพจนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ชัดเจนอีกทีนึงเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นกล้อง action มันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเปิดรูก่อนนะครับผมแล้วก็เอาเนี้ยสวมลงไปนะฮะ บางทีมันอยู่ใต้กกจริงๆครับหลายๆท่านบอกเอ้ยขุดดีกว่า ใช่ถ้าเกิดเราไปขุดบางส่วนเนี่ยเขาด่าเลยนะครับ คือรากไม้เขาหมด <laughs> อันนี้เรื่องจริง บางคนขวม เอาตรงเนี้ยนะครับจุกเข้าไป ลึกๆหน่อย อย่าให้ไปเจอตะขาบไปยุ่งเลย แล้วก็ปิด เห็ดโคน นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บมะนาวนะ ครับได้เวลาผมไปเก็บมะนาวมาครับ ก็เลยจะกลับเดี๋ยวมาดูกัน เข้าไหมเอ่ย โอ้ยเข้าครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ตัวใหญ่กว่าเก่าหน่อยนึงนะ เนี่ยครับ เข้าอยู่ครับผมประมาณสัก ไม่ถึง15 นาทีนะผมดักไว้4 คันเองแล้วผมก็ไปเก็บมันมะนาวนะครับ แล้วฝนตกมันกบขุยมั่งพี่ว่าใช่ป่ะ ขุยจิ้งหรีดเหรอ เอ้าพี่เดินดูมัน มีแต่ขุยจิ้งกือ เนี่ยครับติดครับผมติดท่าน เนี่ยกิฟสายไฟนะครับมีหลายท่านถามผมอะแล้วก็เป็นลวดดักเป็นตัวยูเหลี่ยมๆหน่อยนึง แต่ก็มันจะอยู่ในลักษณะนี้เวลาเราดักเราก็ เวลาจิ้งหรีดเข้าไปเนาะดินนะครับเนี่ยมันจะเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ย เข้าไปเนี่ยทีเนี้ยมันออกไม่ได้เพราะเวลาเข้าไปแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้มันปิดอยู่นะครับผมแต่อย่าไปดักหงายอย่างนี้นะครับผมต้องดักแบบนี้ ตัวยังไม่ใหญ่ใช่ป่ะ
กำลังแล้ว
ฮะ
กำลังแล้ว
มันยังไม่แดงนะ
ตัวเมีย
ไปเดี๋ยวดูว่ามันติดกี่ตัว นั่นติดเลย จริงๆนี่นะ
เห็นขาอยู่ ตัวกำลังกิน ตัวใหญ่แล้ว สุดๆแล้ว
ขุยจิ้งหรีดครับผม อุ่นใหม่นะเมื่อกี้เดินมายังไม่เจอเลยนะ เนี่ยครับผมจิ้งหรีด ไปดูกันต่อไปนะ ติดแล้วครับผม1ตัว ส่วนนี้คันที่2อันนี้คันแรกนะ ติดครับผม เดี๋ยวผมไปดูนะ นี่ครับ ตัวที่สอง พวงที่สามครับผม อันนี้สองอันติดแล้วนะครับ โอ้โหเนี่ย พวงที่สี่ติดนะครับ <laughs> กำลังหอกเลย โอ้โหดินเต็มเลย เดี๋ยวก่อน ออกไม่ได้นะครับคือมันติดหัว เนี่ยฮะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ตัวที่สามนะติดทุกคันนะครับเพื่อนๆ ช่วงที่ผมดักทิ้งไว้แล้วเนี่ยผมก็ไปเก็บมะนาวนะครับ <laughs> แล้วก็กลับมานะครับการดักจิ้งหรีดง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไปขูดให้เสียรากไม้เวลามัน รูมันอยู่ตาม ใต้กกไม้พืชสวน หรือว่าพืชไร่เรานะครับผม เก็บไว้ในกล่องนะ3ตัวติดหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไป อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม นู่นนะครับ ติดครับ เห็นขาจิ้งหรีดไหมฮะ คันที่สี่ คันติด4ตัวเลยนะครับผม นี่ครับน้ำพริกจี้กุ่งคนเหนือชอบ ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิป อีกทีนึงในการทำที่ดักเนี่ยนะครับคือมันจะได้ง่ายหน่อยเนาะ โอเคครับ4คันติดหมดทุกตัวนะครับผม4ตัวแล้วนะฮะ